บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นี่คือฮัจญ์สำคัญที่สุดในโลกคือฮัจญ์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าเราเข้าใจประวัติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยไล่จากไทม์ไลน์ช่วงที่ท่านนบีเกิดที่มักกะฮ์เริ่มดะวะห์เมื่ออายุ 40 ปี แล้วก็อพยพไปที่มะดีนะห์จากมักกะฮ์ไปมะดีนะห์อายุ 53 ปี แล้วก็ช่วงแรกของการอพยพไปที่มะดีนะห์เนี่ยก็ได้ก่อร่างสร้างรัฐอิสลามแล้วก็มีข้าศึกที่ต้องการที่จะทำลายล้างท่านนบีและบรรดาซอฮาบะห์จึงเกิดสงครามปีที่ 2 สงครามบาดัรปีที่ 3 สงครามอุฮุดและปีที่ 5 สงครามอัลอาฮซาบหรือสงครามสนามเพลาะและหลังจากนั้นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้จัดการบรรดามุชริกีนในสงครามสนามเพลาะแล้วเนี่ยมันเป็นเหตุทำให้ท่านนบีสามารถที่จะกลับไปที่มักกะฮ์อีกครั้งหนึ่งได้ปีที่ 6 ท่านได้ฝันว่าท่านและซอฮาบะห์ได้กลับไปที่มักกะฮ์แล้วก็ไปทำอุมเราะห์ตอวาฟซะอาอย่างปลอดภัยแต่ปรากฏว่าพอเดินทางไปในปีที่ 6 แล้วถูกกุเรชขัดขวางจนไม่สามารถที่จะเข้าเมืองมักกะฮ์ได้จนกระทั่งทำสนธิสัญญากับกุเรชสงบศึกกัน 10 ปีแล้วก็ปีนี้ท่านนบีไม่สามารถจะทำอุมเราะห์ได้ต้องกลับไปก่อนนบีก็ยอมที่จะเสียเปรียบในสัญญาและก็กลับไปเนื่องจากท่านมองการไกลว่านี่เป็นโอกาสในการดะวะห์แล้วก็จะมาปีหน้าก็ไม่เป็นไรไม่ถือว่าเสียเวลาและจากสนธิสัญญาครั้งนั้นเองเนี่ยเป็นเหตุทำให้ชาวกุเรชผิดสัญญาด้วยกับตัวพวกเขาเองสุดท้ายท่านนบีจึงหลังจากมาทำอุมเราะห์ชดใช้ในปีที่ 7 ฮิจเราะห์ศักราชแล้วในปีที่ 8 ถัดมาเนี่ยท่านก็ได้มาพิชิตมักกะฮ์เนื่องจากกุเรชได้ผิดสัญญากับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อพิชิตมักกะฮ์เรียบร้อยแล้วปีที่ 9 อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้บัญญัติให้ท่านนบีเนี่ยได้ทำฮัจญ์เป็นการบัญญัติฮัจญ์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์อิสลามที่อายะที่ว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะลิลลาฮิอะลันนาซิฮิจญุลบัยติมันอิสตะฏออะอิลัยฮิซะบีลาอัลลอฮ์มีสิทธิ์เหนือมนุษย์ทั้งหลายที่จะต้องไปเยี่ยมบ้านของอัลลอฮ์คือไปทำฮัจญ์ณบ้านของพระองค์สำหรับผู้ที่มีความสามารถจะเดินทางไปได้และท่านนบีในปีนั้นเนี่ยไม่สามารถจะเดินทางไปทำฮัจญ์ได้โดยตรงเนื่องจากจะต้องต้อนรับคณะทูตที่มาเข้ารับอิสลามอย่างจากพิชิตมักกะฮ์แล้วชาวกุเรชเข้ารับอิสลามแล้วเนี่ยทำให้อาหรับเผ่าอื่นๆในคาบสมุทรอาหรับหลั่งไหลกันเข้ารับอิสลามจำนวนมากเช่นเดียวกันนบีก็เลยติดภารกิจที่ต้องต้อนรับกลุ่มคณะทูตที่มาเข้ารับอิสลามแล้วก็ให้สัตยาบันกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้ส่งอบูบักรอัสซิดดีกเนี่ยนำผู้คนไปประกอบพิธีฮัจญ์แทนท่านแล้วก็เป็นปีเดียวกับที่ท่านได้ให้อบูบักรไปประกาศกับบรรดาผู้คนทั้งหลายตอนอยู่มีนานะว่าห้ามไม่ให้มุชริกีนมาทำฮัจญ์หลังจากปีนี้และห้ามตอวาฟโดยเปลือยกายไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะไรแต่ต้องให้ใส่เสื้อผ้าเป็นชุดครองเอหรอมนั่นเองและนี่ก็เป็นการประกาศให้ผู้คนได้รู้ในลำดับถัดไปว่าปีถัดไปนั่นคือปีที่ 10 ฮิจเราะห์ศักราชท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะได้ไปทำฮัจญ์ทำให้ผู้คนจำนวนมหาศาลที่เป็นซอฮาบะห์บางคนไม่เคยเจอกับท่านนบีเลยมาตลอดชีวิตได้มีโอกาสจะได้เจอกับท่านนบีเป็นครั้งแรกและก็จะได้ทำรุกลอิสลามข้อสุดท้ายอย่างพร้อมเพรียงกันนั่นก็คือรุกลการทำฮัจญ์ผู้คนก็ได้เริ่มออกเดินทางเนี่ย จากมะดีนะห์พร้อมกับท่านนบีซอฮาบะห์ส่วนใหญ่หลักเรือนแสนคนบางรายงานบอกว่า 114,000 คนหรืออาจจะถึง 140,000 คนโดยซ้ำไปที่จำนวนซอฮาบะห์เนี่ยมหาศาลมากๆทั้งที่ก่อนหน้านี้วันที่ท่านนบีอพยพมาจากมักกะห์ไปสู่มะดีนะห์เนี่ยมีคนเข้ารับอิสลามเพียงแค่150 คนดังนั้นบทสรุปของการทำฮัจญ์สองเรื่องด้วยกันสำหรับฮัจญ์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นการเฉพาะมันคือแม้ฮัจญ์จะเป็นรุกลอิสลามข้อสุดท้ายแต่มันคือบทสรุปของรุกลอิสลามข้อสำคัญที่สุดก็คือกาลิมะห์อัชชะฮาดะห์คือถ้อยคำปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และมุฮัมมัดนั้นเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นการไปทำฮัจญ์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจึงให้ความหมายนี้แบบชัดเจนมากๆเลยนะหลายเหตุการณ์ด้วยกันที่ได้ยืนยันความหมายนี้ในการทำฮัจญ์ดังนั้นพวกเราทุกคนที่จะไปทำฮัจญ์ในปีนี้หรือคนที่เคยไปทำฮัจญ์มาแล้วหรือจะไปในปีถัดๆไปเนี่ยจำเป็นต้องเข้าใจ2ความหมายนี้เพราะฮัจญ์ของพวกเราทุกคนเนี่ยต้องประกอบด้วย2สิ่งสำคัญที่อุลามะได้บอกว่ามันเป็นปัจจัยทำให้ได้ฮัจญ์มับรูรฮัจญ์ที่ถูกตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีบอกว่าวัลฮัจญุลมับรูรไลซะละฮูญะซาอุนอิลลัลญันนะห์ฮัจญ์มับรูรหรือฮัจญ์ที่ถูกตอบรับจากอัลลอฮ์ไม่มีการตอบแทนใดที่คู่ควรกับการได้รับฮัจญ์มับรูรนอกจากสวนสวรรค์ซึ่งเงื่อนไขสำคัญของฮัจญ์มับรูร2ประการคือการอิคลาสบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ในการทำฮัจญ์อย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำเป็นแบบอย่างตอนที่ท่านได้เริ่มที่จะครองอิหรอมหรือว่าท่านได้ขี่พาหนะบนอูฐของท่านเนี่ยอัลลอฮุมมะฮัจญะตันโอ้อัลลอฮ์นี่คือการทำฮัจญ์ลาริยาอาฟีฮาวะลาซุมอะห์ไม่มีการโอ้อวดไม่มีการหวังในชื่อเสียงใดๆทั้งสิ้นในการทำฮัจญ์ครั้งนี้นี่ก็คือเงื่อนไขแรกที่จะทำให้เราได้ฮัจญ์มับรูรคือฮัจญ์ต้องเป็นไปเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือสิ่งที่ฮุจญาจทุกคนต้องปฏิบัติให้เป็นเงื่อนไขสำคัญในการทำฮัจญ์ของเราเราไม่ได้ต้องการชื่อนำหน้าชื่อว่าฮัจญะฮัจญีแม้ว่าคนเขาจะเรียกหลังจากนั้นก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราไม่ได้ต้องการชื่อเสียงใดๆเราไม่ได้ต้องการสิ่งใดก็ตามนอกจากที่เราไปทำฮัจญ์เนี่ยตอบสนองการเชิญของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการทำฮัจญ์ถ้าดูตามสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะเห็นว่ามันคือบทสรุปเป็นการจำลองชีวิตตั้งแต่อยู่ทุ่งอาราฟะห์เดินทางไปมุซดะลิฟะห์เข้าไปมีนาเข้าไปมักกะห์ไปที่บ้านของอัลลอฮ์มันก็คือบทสรุปของชีวิตที่จากดุนยาไปสู่อาคิเราะห์นั่นเองเงื่อนไขแรกจึงสิ่งที่สำคัญก็คือการอิคลาสบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเงื่อนไขที่2ก็คือการปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีทำฮัจญ์ในอิสลามเนี่ยทั้งสิ้นจำนวน1ครั้งก็คือฮัจญ์ในปีที่10ฮิจเราะห์ศักราชก่อนหน้าที่ท่านนบีจะได้รับวะฮยูเนี่ยท่านเคยทำฮัจญ์มาแล้วอย่างน้อย1ครั้งแต่ว่าฮัจญ์หลังจากที่อัลลอฮ์บัญญัติการทำฮัจญ์ให้กับท่านนบีและประชาชาติอิสลามท่านได้ทำเพียงครั้งเดียวและในครั้งเดียวนี้วันที่10ปีที่10ฮิจเราะห์ศักราชก็คือวันเชือดวันที่ท่านนบีอยู่ที่มีนาเนี่ยนบีประกาศกับบรรดาซอฮาบะห์หลังจากขว้างสวิตเรียบร้อยแล้วบอกว่าลิตะคูดู มานาซิกะกุม พวกท่านจงยึดเอาการทำฮัจญ์เนี่ยจากฉัน เพราะฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้ไปฉันจะมีโอกาสได้กลับมาทำฮัจญ์อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า และนี่คือเงื่อนไขที่2สำคัญที่เราจำเป็นต้องปฏิบัติรูปแบบของการทำฮัจญ์พิธีกรรมต่างๆให้เหมือนกับฮัจญ์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฮัจญ์ของท่านนบีถ้าเราได้ศึกษาแบบละเอียดแล้วเนี่ยมันมีความลึกซึ้งเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นความหมายที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำในแต่ละขั้นตอนนะพี่น้องทราบไหมเช่นนบีไปวุกูฟที่ทุ่งอาราฟาเนี่ยแม้ว่าซอฮาบะห์เรือนแสนคนอยากที่จะอยู่ใกล้ชิดกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงใดนะแต่วันที่ท่านนบีวุกูฟท่านนบีไม่ได้สนใจใครเลยนอกจากท่านได้พูดคุยกับอัลลอฮ์ซิกรุลลอฮ์แม้แต่อาหารการกินเนี่ยซอฮาบะห์ยังสงสัยว่าวันนั้นท่านนบีถือศีลอดหรือเปล่าเนื่องจากท่านนบีไม่มีเวลาที่จะทำอย่างอื่นนอกจากมุ่งหน้าเข้าหาอัลลอฮ์ซิกรุลลอฮ์ดุอาต่ออัลลอฮ์อิสติฆฟาร์มุ่งหน้าคืออยู่ระหว่างท่านกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นเลยนี่คือฮัจญ์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ขณะที่ท่านนบีไปพักแรมที่มุซดะลิฟะห์ท่านนบีทำอะไรในค่ำคืนแล้วน่าจะบอกท่านนบีจะได้ทำอิบาดะห์อย่างมากมายแต่ค่ำคืนแห่งมุซดะลิฟะห์ท่านนบีกลับรีบนอนหลับหลังจากที่เดินทางจากอาราฟะห์มามุซดะลิฟะห์และมารวมที่มุซดะลิฟะห์แล้วเฮ้ยท่านนบีน่าจะทำอิบาดะห์มากมายเพราะอยู่ในช่วงทำฮัจญ์แต่ท่านนบีกลับนอนบางคนไม่รู้ไม่มีอิบาดะห์ใดๆที่ถูกเจาะจงให้ปฏิบัติในค่ำคืนของมุสลิฟะห์ทำไมครับเพราะท่านเป็นแบบอย่างสำหรับผู้คนเนื่องจากวันนั้นเนี่ยคืนวันที่10ก็คือหลังจากดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าของวันที่9ก็เท่ากับคืนวันที่10เหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันแล้วตอนอยู่อารอฟะห์ได้เวลาพักผ่อนเนื่องจากจะได้เก็บแรงเอาไว้ปฏิบัติภารกิจในวันถัดไปรุ่งเช้าวันถัดไปจะมีกิจกรรมอีก 4-5 กิจกรรมที่จำเป็นที่ผู้ศรัทธาต้องปฏิบัติท่านนบีจึงนอนหลับทั้งคืนแล้วก็พอตื่นมาได้เวลาละหมาดซุบฮีท่านนบีก็ได้ละหมาดซุบฮีเมื่อได้มั่นใจแล้วว่าเข้าเวลาซุบฮีหลังจากนั้นท่านได้ขอดุอาอย่างหนักขอดุอาอย่างมากในยามหลังจากเวลาฟะญัรก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นก็คือขอบฟ้าเนี่ยเป็นสีเหลืองทั้งหมดท่านนบีจึงเริ่มที่จะออกเดินทางจากมุสลิฟะห์มุ่งหน้าไปที่มีนาแล้วก็ไปขว้างเสาหินอัลอากอบะห์เป็นสัญลักษณ์ของการขว้างชัยฏอนเหมือนกับที่นบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามได้กระทำในวันที่ชัยฏอนจะขัดขวางไม่ให้นบีอิบราฮิมเชือดนบีอิสมาอีลอะลัยฮิสสลามแต่สุดท้ายแล้วนบีอิบราฮิมพร้อมที่จะปฏิบัติตามสั่งของอัลลอฮ์ด้วยการจะเชือดลูกชายของตัวเองแต่อัลลอฮ์ได้ไถ่ตัวนบีอิสมาอีลอะลัยฮิสสลามด้วยกับการให้แกะมาแก่นบีอิบราฮิมมาเชือดแทนนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยขว้างเสาหินอัลอากอบะห์แล้วและท่านก็ได้เชือดสัตว์พลีในวันนั้นเนี่ยกี่ตัวครับ100ตัวเป็นการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้นบีอิบราฮิมไม่ต้องเชือดลูกตัวเองนบีอิสมาอีลได้รับการไถ่ตัวเนื่องจากตัวท่านนบีอิสมาอีลอะลัยฮิสสลามเนี่ยคือต้นตระกูลของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นการที่อัลลอฮ์ให้นบีอิสมาอีลรอดพ้นจากการถูกเชือดในวันนั้นเป็นเหตุทำให้มีนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันนี้และในวันนั้นนบีก็ได้เชือดด้วยกัน100ตัวท่านเชือดด้วยกับตัวเองนะ 63 ตัวเท่ากับอายุขัยของท่าน และส่วนที่เหลือให้อาลีอิบนุอบีตอเลบเป็นคนเชือด และ 100 ตัวนี้มันก็เป็นจำนวนเดียวกับที่อับดุลมุตตอเลบปู่ของท่านเนี่ยเคยไถ่ตัวคุณพ่อของท่านอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นเรื่องที่มีความมหัศจรรย์มากๆในเชิงประวัติศาสตร์ ถ้าเราได้รับรู้ในเรื่องราวเหล่านี้ หลังจากเชือดแล้วท่านนบีก็ได้โกนศีรษะ แล้วก็ได้เดินทางไปที่มักกะฮ์ ไปตอวาฟรอบกาบะห์ เป็นตอวาฟของการทำฮัจญ์ แล้วก็สะแอถัดจากนั้น และหลังจากนั้นท่านก็ได้ละหมาดที่มักกะห์ นำผู้คนละหมาดซุฮรี และหลังจากนั้นก็ได้กลับมาที่มีนา และมานำผู้คนอีกครั้งหนึ่งที่กำลังรอท่านนบีละหมาดซุฮรีเนี่ยเป็นละหมาดครั้งที่สองของท่าน นี่เป็นรายละเอียดบางประการที่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้รับรู้ อัลฮัมดุลิลละห์ ในวันนี้หนังสือไปฮัจญ์กับนบีที่เพิ่งออกมาสดๆจากโรงพิมพ์ ทยอยจะส่งไปเนี่ยล็อตแรกอัลฮัมดุลิลละห์จะส่งเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มาถึงมือ ถ้าใครที่รับชมคลิปนี้และยังไม่ได้หนังสือแล้วก็สั่งไปแล้วนะ ลองรีบติดต่อมาทางสำนักพิมพ์นะว่ายังมีอยู่หรือเปล่า เพราะว่าล็อตแรกเนี่ยเกือบจะหมดแล้ว เหลือประมาณ 30 ชุด ถ้าใครสนใจตอนนี้หนังสือราคาหนังสือหนาเตอะเลยนะ พูดถึงการทำฮัจญ์ของท่านนบี ตั้งแต่นบีออกจากมะดีนะห์จนกระทั่งนบีกลับไปที่มะดีนะห์อีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนในการปฏิบัติแต่ละกิโลเมตรเนี่ยมีอะไรบ้าง หนังสือเล่มนี้ได้กล่าวเอาไว้ และท่านนบีถึงมักกะฮ์นบีไปพักที่ไหน หลังจากนั้นแล้วเดินทางไปมีนาอย่างไร อยู่ที่มีนากี่วัน จากนั้นไปอาราฟะห์ ไปวุกุฟอาราฟะห์อย่างไร ไปที่มุซดะลิฟะห์พักแรมอย่างไร เดินทางไปที่มีนาอย่างไร ไปกับใครบ้าง นบีมีคำสอนคุตบะห์วีดาตอนอยู่ที่ทุ่งอาราฟะห์อย่างไร มีคุตบะห์วีดาอีกครั้งหนึ่งวันที่ 10 เดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยนบีพูดอะไร และมีคุตบะห์อีกครั้งหนึ่งครั้งที่ 3 ก็คือช่วงวันตัชริกนบีกล่าวอะไรบ้าง หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นฮัจญ์แบบท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยหนังสือเล่มนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีภาพประกอบ มีหนังสือที่จัดทำแบบพรีเมียมให้ทุกคนได้สัมผัสเนี่ยนะฮะ เป็นหะดีษยาบิร บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมนะ ตัวบทหะดีษใส่เต็มจัดเต็ม แล้วก็ยังมีตัวบทที่พูดถึงคุตบะห์วีดาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็แยกเป็นเนื้อหาต่างหาก ถ้าใครสนใจหนังสือเล่มนี้มูลค่า 2,500 บาท อันนี้แบบว่าคุ้มค่าแน่นอน แต่คนชมคลิปนี้ยังได้ราคาโปรพิเศษนะ ตอนนี้ยังได้อยู่เหลือแค่ 30 ชุด คนได้ 10 ชุดแรกจะได้ราคา 1,790 บาทเท่านั้น พร้อมแถมหนังสือสู่เป้าหมายแห่งการทำฮัจญ์ฟรีหนึ่งเล่ม ใครสนใจ 10 ชุดแรกพี่น้องพิมพ์สนใจได้เลยครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์